เปิดประวัติผิงพิมพาภรณ์อดีตดาราสาวเคยมีผลงานแสดงหลายเรื่องเรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงสำหรับการจากไปของอดีตนักแสดงสาวผิงพิมพาภรณ์ลีนุตพงษ์โดยเบื้องต้นได้รับการเปิดเผยว่านักแสดงสาวป่วยก่อนจะหลับไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม โดยผิงพิมพาภรณ์เป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของบริษัทขายรถยนต์ยนตกิจกรุ๊ปซึ่งเป็นครอบครัวนักแสดงเชื้อสายไทยจีนด้านการศึกษาจบการศึกษาระดับ high school ที่ Harrow International School จบปริญญาตรีด้านภาพยนตร์คณะนิเทศศาสตร์ม.รังสิตก่อนจะศึกษาด้านแฟชั่นที่ London College of Fashion ประเทศอังกฤษ 3 ปีกลับมาศึกษาต่อปีสุดท้ายที่สถาบันอะคาเดเมียอิตาเลียนาประเทศไทยเส้นทางในวงการบันเทิงผิงพิมพาภรณ์เริ่มเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่องสยิวปี 2546 ซึ่งเรื่องนี้ผิงรับบทเป็นสาวห้าวทอมบอยนักศึกษาคณะอักษรหลังจากนั้นมีผลงานถ่ายแบบพิธีกรรายการทีนเซ็นเตอร์รวมถึงงานโฆษณาหลังจากนั้นมีภาพยนตร์อสุจากคู่กับลีโอฟุตเรื่องนี้ผิงรับบทเป็นแลมมี่นางแบบนางเอกสาวดาวรุ่งรวมไปถึงละครเสือสิงห์กระทิงโสดและกลลักเกมพยาบาทรวมไปถึงมิวสิกวิดีโออย่าห้ามใจผมเลยศิลปินเอ็กเซอร์ลาวนอกจากนี้ยังมีผลงานถ่ายแบบรวมถึงถ่ายแบบชุดว่ายน้ำนิตยสารต่างๆหลังจากนั้นผิงพิมพาภรณ์ไม่ค่อยรับงานในวงการบันเทิงเพราะเปิดธุรกิจร้านเสื้อผ้าเบจซึ่งเจ้าตัวเคยบอกว่ามีความชอบแฟชั่นที่ฝังลึกมาตั้งแต่เด็กเพราะเคยเห็นคุณแม่ทำงานสไตลิสต์ จึงซึมซับด้านแฟชั่นมาโดยไม่รู้ตัวและมองว่าคุณแม่เป็นแฟชั่นไอคอน ส่วนชื่อร้านมาจากความที่ชอบใส่เสื้อผ้าสีครีมน้ำตาลอ่อนจนเพื่อนแซวว่าสีเบจเป็นสีประจำตัวจึงนำมาตั้งเป็นชื่อร้านทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ